สวัสดีครับพวกเราเป็นนักแสดงจากแอบหลงรัก The Series ครับ
เป็นไงซีรีส์จบไปแล้ว feedback ดีมาก
โหตอนนี้เรียกได้ว่าพวกเรายังดีใจแล้วก็ยังอบอุ่นยังนึกถึงแบบบรรยากาศในงานอยู่เลยครับผมยังแบบขนาดที่เราผ่านมาแล้วถึงแบบ 2-3 วันนะครับใช่ฮะ
ใช่ เรียกได้ว่า move on จากตอนจบไม่ได้เนาะ
ยังไม่ได้เลย
ไม่
ใช่ยังไม่ได้
ครับตอนนี้
ได้เลยใช่
เลยฮะโอเค
ใช่ครับ
และนี่คือใกล้จะวันศุกร์แล้ว แต่ว่าศุกร์นี้ไม่มีแอบหลงรัก มันก็รู้สึกแบบวิววิวอยู่
อ่า
วิววิว
นะซึ่งว่าเหมือนว่าทุกวันศุกร์เนี่ยมันเหมือนว่าเราได้มาพูดคุยกันเป็นครอบครัวแบบมาคุยทวิตเตอร์มาแบบมาเล่นโซเชียลอะไรกัน
ใช่ครับ
ซึ่งไม่มีแล้วใจหายครับใจหายแต่ก็
อืม ใจหาย
นั่นแหละยังอยู่ใน
ความทรงจำของเราเสมอ
เรือนทรงจำตลอดไป ซึ่งก็ไปติดตามดูได้ในช่อง YouTube นะ Idol Factory ก็ยังมีอยู่
ใช่ครับผม
อ่ะพูดถึง EP สุดท้ายที่ได้ดูกับแฟนๆหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นว่าแถวนี้มีคนน้ำตาแตกครับผม เหมือนมีคนร้องไห้ด้วยฮะ
แถวไหนดีฮะ
ก็ทุกคนนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับทุกคน
ก็บอกเลยว่าทุกคนตรงนี้ครับจริงๆรู้สึกว่ามีความสุขมากๆมันยิ่งแบบว่ามีความสุขกว่าที่เราดูคนเดียวอะครับเพราะว่ายังมีกำลังใจจากพี่ๆที่ยังอยู่ในโรงที่แบบได้นั่งดูพร้อมกับพวกเราใช่ครับ
เรียกได้ว่าแอบหลงรักแต่ตอนนี้ไม่ต้องแอบหลงรักเลยเพราะว่าแฟนๆรักทุกตัวละครหมดเลยคุณรู้สึกปลื้มใจยังไงบ้าง
โอ้ต้องดีใจต้องขอบคุณทุกคนเลยครับที่หลงรักตัวละครทั้งพี่เหนือโต๊ะเขาเจ้าสกายรวมถึงตัวละครทุกตัวในแอบหลงรักนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็พวกเราก็ รักตัวละครจริง ๆ ด้วย เพราะว่าพวกเราก็อยู่กับพวกเขามาประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วพวกเราก็
ใช่ครับ
รู้จักพวกเขาเป็นอย่างดี แล้วก็พวกเราดีใจที่พวกเราถ่ายทอดเรื่องราวตัวละครออกมาได้ ให้ทุกคนได้มีความสุขแบบนี้ก็ขอบคุณทุก ๆ คนมากๆที่รักในตัวละครครับ
เอามาพูดถึงน้องข้าวเจ้ากับพี่สกายบ้าง ว่า EP ท้ายๆก็คือแซ่บมาก
แซบไม่แซบก็ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินแล้วกันนะฮะ
ใช
แต่ถ้าถามในมุมผมก็เป็นตามความรู้สึกของตัวสกายที่1-12
่
EP เขา แอบหมายถึงว่าลุกข้าวเจ้าหนักมากแล้วกว่าข้าวเจ้าจะตอบรับเนี่ยพอข้าวเจ้าตอบรับปุ๊บพอมันเปิดปุ๊บแล้วเราสองคนก็เลยแบบ รักกันมากๆใช่
อ่า
อาเซอร์ไพรส์ล่ะคะ
ส่วนข้าวเจ้าผมรู้สึกว่าเป็น EP ที่ข้าวเจ้าได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวซึ่งเขาเปิดใจให้พี่สกายไปหมดแล้ว
อืม
เป็นการที่เราเปิดใจให้คนคนหนึ่งแบบเต็ม100%เรียกว่า1,000%เลยดีกว่าของข้าวเจ้า
อืม
ซึ่งทำให้เขาอะรัก พี่สกายมากๆแล้วทำให้เกิดซีนใน EP 13หรือ14เนี่ยขึ้นมาใช่ครับ
เพราะว่าไพกับเพลงก็พูดตลอดเลยว่าชอบ EP ท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลุ้นมาตั้งนานว่าอ๋อชอบอะไร
อุ้ย
เพราะว่ามันเป็นจุดที่คลี่คลายปมทุกอย่างด้วยไงแล้วก็มันเป็นจุดที่แบบเอ้ยมีหลากหลายอารมณ์มากแล้ว
ความสอง
EP ท้ายๆสังเกตเห็นว่า YouTube ช่อง Idol Factory ลงเนี่ย uncut ชั่วโมงครึ่งทั้ง 2 EP เป็นมันเลยเป็น
ใช่
part ที่แบบว่าเฮ้ยผมว่าดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนดูหนังเหมือนดูหนังเลย
ใช่
ใช่ครับใช่
เหมือนเขาจะพยายามเก็บทุกความรู้สึกของตัวละครของทุกคู่ด้วย
อืม
เพื่อแบบให้มาแบบอยู่ในตอนเดียวกันให้เราแบบจุใจกันไปใช่ครับ
ใช่
ก็ต้องยอมรับกับบทน้องเขาเจ้านะคะ ที่ว่าตอนถ่ายก็คือแทรกทางทางโค้ง
งงไหม
น้องโต๊ะไปเลยนะ
งงก็เนาะเห็นไหม
งงนะงงเหมือนกันนะ
คาดไม่ถึงกัน
ใช
หลายๆคนคาดไม่ถึงกัน
่
เออเอามาโต๊ะเหนือว่างซีน
อ่า
ครับ
สุดท้ายสำหรับซีนแบบว่าห้องของที่ระลึกของน้องโต๊ะ
ครับผม
ครับ
เออเป็นยังไงว่างซีนนั้นหลายๆคนประทับใจมากบอกว่าเฮ้ยพี่เหนือแบบเฮ้ยแฟนเราเป็นคนชอบเก็บของเราก็ยอมรับได้ในการเก็บของของเขา
ใช่ด้วยพี่เหนือเขารักในความที่เขาเป็นโต๊ะซึ่ง เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเดียว Limited Edition ไม่มีใครที่เป็นเหมือนโต๊ะแล้วคือพี่เหนือเขาก็คือเวลาเรารักใครอ่ะเรารักในสิ่งที่เขาเป็นรักในสิ่งที่เขาชอบรักทุกๆอย่างที่เป็นเขาเราก็เห็นว่าน้องโต๊ะอ่ะเขาชอบเก็บของแล้วก็ชอบเก็บความทรงจำต่างๆซึ่งพี่เหนือกับน้องโต๊ะก็ได้รักกันแล้วเรียกได้ว่าก็อยากให้มาร่วม มาอยู่ด้วยกันมาร่วมสร้างครอบครัว
ใช่ครับ
แล้วก็เลยย้ายของน้องโต๊ะมาเลย
สร้างครอบครัว
ใช่
สร้างครอบครัวย้ายของน้องโต๊ะมาอยู่ด้วยกันมาร่วมจับมือแล้วก็ค่อยๆขยับความสัมพันธ์เพิ่มไปเรื่อยๆ
เลย
ใช่ครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนั่นแหละครับว่าตอนจบมันแบบ
ใช่
เราได้เห็นคนที่เขารักเราใน EP 13ทุกคนจะได้เห็นแล้วแหละว่ามันคลายปมแล้วแต่ว่าที่ทำให้แบบถึงเกิดอารมณ์ซีนนั้นขึ้นมาเพราะผมรู้สึกว่ามันคือการที่เขารักเราแล้วเขาทำในสิ่งที่ เขาทำเพื่อให้เรามีความสุขอะครับแม้ว่าเขาจะรู้แล้วว่าเอ้ยเราเป็นแบบนี้นะแต่เขาก็โอเคเราจะทำแบบนี้เพื่อถ้าเราทำแบบนี้แล้วคุณมีความสุขมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ หูคนคนนี้คือคนที่แบบเขารักเราที่เราเป็นเราจริงๆแม้ว่าเราจะมีข้อเสียบ้างอะไรบ้างแต่เขารักเราแบบทุกอย่างใช่ครับ
อ่ะคราวที่แล้วที่เคยถามว่าคุณเคยนับไหมว่าพี่เหนือกับน้องโตเนี่ยทั้งเรื่องในจูบกันมากี่ครั้ง
โอ้โห
สองสามครั้งเองป่ะฮะ
โอ้โห
<laughs>
สองสามครั้งในหนึ่ง EP
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยแรงมาก
ใช่เหรอ
ยังต่ำ 14อะ
อ่ะ
14
เกือบทุก EP
เออ
หมายถึงมี14 EP ใช่ไหม
อ๋อโอเค
หมายถึง 14
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ครั้งในหนึ่งเบรก
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ฮะ
อ๋อผมเข้าใจผิดอ๋อ
ตายแล้ว
เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ครับผมที่มีการแบบคิสกันขึ้นมาเป็นเรื่องของการขยับกราฟใช่ฮะ
แต่ความสัมพันธ์ของคุณก็ไล่ระดับเหมือนกันนะคะของคุณทั้งคู่อ่ะ
เฮ้ยของพวกเรานี่
ก็ค่อยๆขยับครับเหมือนว่าแหย่กันไปแหย่กันมาแบบว่าไม่ยอมต่างคนต่างปากแข็งอีกคนนึงก็ปากแข็งก็แบบทำทุกอย่างเพื่อให้
หมายถึงอะไรชีวิตจริงเหรอ
น้องโต๊ะ เออในซีรีส์ครับผม
ใช่ใช่ครับ
แย่ไปแย่มาจนน้องโต๊ะไม่รู้สักทีก็กว่าจะรู้ก็นั่นอ่ะ EP 8
EP 8 EP
ใช่
แล้วความสัมพันธ์ของคุณล่ะคะ
ใช่ครับ
ของใครครับ
ของ BillySeng อะค่ะ
พี่เซงอ๋อเป็นน้องรักของผมอยู่แล้วครับผม
ใช่ครับ
เออ
ใช่
แล้วคุณกำลังจะมีผลงานด้วยกันอีก
อ่าใช่ครับเราจะมีผลงานอะไรครับ
ใช่ครับผม War of Y ครับผม
นี่พวกเราทุกคนเลยใช่
ใช่ครับซึ่งพี่เซอร์ไพรส์ก็ได้เข้าไปแบบว่ามีแบบ
ไปแจมนิดๆไป
ยังไงฮะ
ชื่อเซอร์ไพรส์ตามชื่อเลยใช่ใช่
เป็นรับเชิญแจมด้วยใช่ครับ ใครอยากรู้ว่าเป็นบทอะไรต้องไปติดตามชมนะอ่า
เซอร์ไพรส์แน่นอน ใช่เพราะว่าแต่ผมเห็นแวบๆแล้วนะใน teaser เมื่อคืนที่ปล่อยก็มีเซอร์ไพรส์แล้วนะ ถ้าใครสังเกตดีๆ มีเซอร์ไพรส์อยู่ในนั้นแล้วใช่เซอร์ไพรส์รับเชิญ
ตอนนี้ทุกคนไปนั่งดูแล้ว
อ่
เอาละนั่ง
ทุกคนไปนั่ง
าเอาแล้วไปรีกันดูนะครับ
เลย
แต่ เฮงกับเซงก็ต้องฟาดฟันกันอ่ะคุณเป็นเพื่อนกันคุณต้องแบบฟาดฟันกันแบบโอ้นะ
โอ้ยากยากมากใช่
คุณสงสารเขาไหมอ่ะ
อ่า
คือพอเข้าไปเป็นตัวละครอ่ะเราก็ต้องลืมว่านี่คือเซ้งอ่ะเพราะว่าเพื่อการแสดงที่ดีที่สุดและเพื่อทำให้บทบาทของตัวละครมันสมเหตุสมผลที่สุดเนี่ยมันยากตรงที่เวลาตอนเราเวิร์กช็อปกันอ่ะแรกๆเรายังติดภาพเซ้งกับเฮงเข้าซีนกันอยู่เลยแล้วมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราว่าเราไปไม่สุดว่ะเราก็คุยกันว่าเฮ้ยเซ้งเรากระโดดเข้าไปเป็นตัวละคร100%เลยไหมแล้วเดี๋ยวเราไปทำงานกันให้เต็มที่อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
แต่ผมชอบนะครับเพราะว่าอย่างที่เราสนิทกันใช่ไหมครับพอเราจะเข้าเงี้ยพี่เองก็จะบอกมาว่าแบบ
ใช่
เราจะแบบบอกกันเองแบบคุยกันเองเลยว่าแบบเอ้ยใส่มากันเต็มที่เลยนะแล้วจบคือจบแค่ในนั้นนั่นคือตัวละครที่เราโอเคเราเป็นแบบนั้นแล้วเราเล่นตามเวที่สิ่งที่ตัวละครคิดพอออกมาคือแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮงนี่เซ็งนะโอเคแล้วก็
มาเลย ใช่เพราะว่าหน้าที่
แค่นั้นเลยครับ
ของเราก็คือนักแสดง
ใช่ครับ
ต่อต้องแสดงให้เต็มที่ที่สุด
เขามีต้องตวาดคุณอย่างเงี้ยคุณน้ำตาคลอป่ะ
โอ้ย
นี่
อ่าอ่า
ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับซีนนั้นน่ะ
นี่นี่
อืม
ที่จริงมีน้องน็อตอยู่ด้วย
อ่า
น้องน็อตอยู่ในเหตุการณ์ตอนแรกตอนที่เขาเวิร์กช็อปกันเราก็นั่งแบบว่านั่งมองแบบตาปิบๆนะก็แบบว่าเฮ้ยตอนแรกอะเป็นเซ้งกับเฮงก่อน
อ่าฮะ
inner ยังไม่มา
อ่า
สักพักหนึ่งบอกพี่ชีวินหรือว่าพี่เด่นช่วยกันสักพักตัวละครมาเว้ย เขาทะเลาะกันแรงมากจนผมแบบ น้องน็อตนั่งมองเงี้ย อุ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ <laughs> ซีนนี้ดีมากอยากให้
ใช่ครับ
บอกเขาว่าเวลาเขาตวาด
ดูจริงๆครับ
ถ้าในตอนที่เป็นตัวละครก็คือก็ใส่ไปตามเวในชุดความคิดของตัวละครเลย
ผมว่าผมตะคอกหนักกว่าครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นใน World of War ครับ
เฮ้ยแต่เมื่อวานเราเห็นเขาว่าแบบตะคอกคุณคุณน้ำตาคลอเลยนะเสียใจหรอ
อันนั้นแค่ อันนั้นแค่น้ำจิ้มครับ
โอ้ยเสียใจเลยหรอพี่ตะคอกไม่ได้ใช่ไหม
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ร้อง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 
เหงื่อครับทุกคน
ไม่ร้องอ๋อเหงื่อเหงื่อเหงื่อเหรอ
ใช่ฮะ
อืม
ครับผม
ได้ฮะ
เอามาพูดหน่อยเนาะเซอร์ไพรส์ล่าสุดทำเค้กนะคะ
อืม
อ่าครับ
ทำไมเพื่อนๆได้ชิ้นเล็กกว่าเฮงล่ะคะ
ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวทุก
ก็
มันถูกต้องแล้วเนาะ
ครั้งเลยครับ
ทุกครั้งเลยครับ
มันแต่มัน
ทุก
ฟ้อง
อุ้ย
ครั้งเลยครับ
ครับฟ้องครับ
อุ้ยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าเฮงเขากินฟรีตลอดชีวิตนะฮะ
ร้องเลยฮะ
โอ
แล้วก็ได้กินคนแรกของทุกเมนูด้วยครับอ่
้โห
ครั้งก่อนพี่ถามเขาว่าเฮงคะเค้กอร่อยไหมเฮงบอกว่าเค้กก็อร่อยแต่เซอร์ไพรส์อร่อยกว่า
า เขาสับสนอะไรหรือเปล่าเอ้ย
ยังไงคือจะตอบว่ายังไง
แต่ผมมีความลับจะบอก
ว่า
อ่ะ
ผมอร่อยสุด
อ่า
ฉีกอีกแล้ว
โอ้ความลับกับ
อ่าอันนี้เขาเจ้ารับรองนะครับเอ้ยเอ้ยไม่ใช่
โอ้ เอ้ยเลยเหรอ เลยเหรอ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเขาจะ
หมายถึงทำอาหารอร่อย
ต้องถามสรุปใครอร่อยกว่า
อ่า
เค้กเซอร์ไพรส์อร่อยสุดครับเขามีร้านด้วยไปอุดหนุนเขาด้วยอร่อยจริงอร่อยมากผม
อ่า
คุณขายของให้แฟนเหรอ
confirm
อุ้ย
ผมต้องช่วยเขาขายเพราะผมกินฟรีตลอดชีวิตแล้วไงผมต้องทำอะไรบ้าง
สรุปคุณเป็นแฟนกันเหรอ
เอาจริงตอนเค้กอะตอน
เรา
โอเคโอเคพี่ลี่
ที่ได้กินเค้กชิ้นใหญ่อะ ที่ได้กินเค้กชิ้นใหญ่แล้วพวกเราได้กินเค้กชิ้นเล็กนะเรา
อ่ะ
น้อยใจเนาะ
ก็ถามว่าเอ้ยทำไมเค้กเรามันหวานจังเลยแล้วลองไปกินของเพลงทำไมเค้กมันไม่ค่อยหวานแล้วเซอร์ไพรส์บอกว่าอ๋อพอดีชีวิตมันหวานอยู่แล้วอะครับไม่ต้อง
อ่า
ดูดิเขาแสบไหมครับเขาแสบไหมครับทุกคน
เค้กที่ไม่ต้องการความหวานนะครับ
เออ
เขาแสบมากครับ
เออเฮงสรุปคือยังไงสรุปเป็นแฟนกันยังไม่ตอบพี่เลย
อ่ะ
เราเป็นห่วงเขาตลอดเวลาพูดงี้ดีกว่าเป็นห่วงกันและกันใช่
อืม
และทั้งสี่คนเราด้วยเราเป็นห่วงกันและกันเสม่อเพราะเรามีกันอยู่
ใช
เท่านี้แหละครับ
งั้นให้ทั้งสี่คนฝากผลงานที่กำลังจะมีในอนาคต
อ่ะ
อ่า
ครับผมเร็วๆนี้พวกเราจะมีผลงาน War of Y The Series นะครับผมซึ่งจะได้เห็นพวกเราทั้ง 4 คนเลยนะครับผมเพราะว่ามีพี่สบายเข้าไปด้วย
ใช
ครั่บผม
เข้าไปแจมกันด้วยเหมือนกันครับผมซึ่งติดตามได้ช่องทางไหนครับ แล้วก็เดือนไหนครับผมพี่บิลลี่
ครับผมเรื่อง War of Y ของเราเป็นเรื่องแรกนะครับผมเรื่องชื่อเรื่องคู่จิ้นใหม่นะครับผมสามารถติดตามได้ทาง AIS Play นะครับผมช่วงสิงหาคมนี้แล้วก็รอติดตามอัปเดตทาง
ครับ
Copy A Official ได้เลยครับ ว่าจะมีข่าวสารอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ใช่ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ฝากค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่า โอเค
แอบลงรักไป
แอบหลงรักที่จบ
ครับผม
อ่ะโอเค
ไปแล้วสามารถ
โอเคยังงงอยู่
ครับผมแล้วก็ยังมีแอบหลงรักนะครับผมที่จบกันไปแล้วสามารถแบบว่าถ้าใครคิดถึงหรือว่ายังแบบว่าอุ้ยยังอยากดูได้ที่ไหนสามารถไปดูได้ที่ YouTube ช่อง Idol Factory เลยนะครับผมรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆมากมายยังมีให้ทุกคนได้รับชมนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ